คนล่านๆอย่างแม่เอิบพี่ไม่คิดเลยนะว่าแม่เอิบเนี่ยจะทำตัวเป็นผู้หญิงโคมเขียวเที่ยวนอนกับผู้ชายไปทั่วพวกเขาหญิงหากินอ่ะเขายังมีค่ากับแม่เอิบอีกเพราะพวกเขาอ่ะหาเงินเพื่อเลี้ยงดูปากท้องแต่แม่เอิบนอนกับผู้ชายไปทั่วแถมยังให้เงินให้ทองเสียทั้งตัวเสียทั้งเงินไม่มีค่าราคาค่างวดอะไรทั้งนั้นตัวแม่นี่ยังเรียกแกอีก
อีอุ่นมันฟันเหยินแล้วมันหนักหัวพ่อมึงไงหรือมันเอาฟันไปเฉาะหัวแม่มึงมึงถึงไปด่ามัน งานแต่งงานก็ไม่ได้จัดผูกข้อไม้ข้อมือสินสอดก็ไม่ได้สักแดงเดียวกูละสมเพชมึงจริงๆเลยอีพลอย เออมึงมึงสองคนมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย
ที่พ่อกูยังอยู่เนี่ยเพราะพ่อกูจะบอกข่าวดีกับมึง
ข่าวดีอะไร
กูกำลังจะมีผัว
เดี๋ยวพวกมึงจะได้รู้ว่าผัวที่พวกมึงภูมิใจนักภูมิใจหนาแค่กูกระดิกนิ้วอะพวกมันก็พร้อมจะมาสยบแทบเท้ากูละ
พี่เมฆรู้ไหม ว่าฉันน่ะ ตกหลุมรักพี่เมฆแต่แรกเห็นเลยนะ คืนนี้ฉันจะเปิดห้องไว้รอพี่เมฆนะจ๊ะ ฉันก็อยากจะตอบแทนพี่มั่นด้วยตัวของฉันเอง
พี่สินจะทิ้งฉันไปไม่ได้ไม่งั้นอีเอ๋อมันหัวเราะเยาะฉันตายแน่พี่สินพี่สิน
ข้ากับแม่เอิบอะได้เสียเป็นผัวเมียกันแล้วเว้ยแหวนวงเนี้ยแม่เอิบอะคนไว้ฉันเอง
ไอ้มัน
มึงปากดีสมควรแล้วที่ต้องโดนตีนกู
โอ๊ย โอ๊ยพี่มัน ที่กูทำไปเนี่ยก็เพราะกูแค้นพวกมันมาดูถูกกูว่ากูจะหาผัวไม่ได้กูก็เลยเอาผัวพวกมันมาจับทำผัวเองซะเลย
ผมผิดไปแล้วครับแม่อาบอภัยให้ผมอีกสักครั้งนะครับ